สวัสดีครับ ร้านวาล์วดับเพลิงนะครับ วันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้นะครับก็ตามคำเรียกร้องนะครับ มี FC หลายท่านนะครับว่าจัดเป็นราคาโปรโมชั่นราคาพิเศษถูกๆหน่อยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาจัดเซตนี้นะครับ ในราคา 1,790 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ย้ำราคา 1,790 บาทรวมส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวหนังสติ๊ก 2 ระบบนะครับ สามารถอัปเกรดเป็น 2 ระบบได้นะครับ แต่เซตนี้ตามภาพนี้ใช้งานได้ 1 ระบบนะครับ ท่านสามารถอัปเกรดซื้อเพิ่มได้นะครับ ในอนาคตนะครับ แต่งบประมาณ 1,790 บาทได้เซตตามภาพ สิ่งที่ท่านจะได้ไปนะครับ 1 นะครับ คือตัว red dot 1ตัวนะครับ ลูกเหล็กกลม 8 มิล 1 ขวดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใช้งานสามารถใช้งานได้ทั้งลูกดอก แล้วก็ลูกเหล็กกลม 8 มิลนะครับ ท่านสังเกตดูนะครับ ลูกเหล็กกลม 8 มิลบรรจุลังตรงนี้นะครับ บรรจุได้ 40 ลูกนะครับ คือชักสไลด์นะครับ ใช้งานต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ พิเศษตัวนี้ผมจัดเซตให้นะครับ เป็นตัวท้ายโลหะพับได้ยืดหดได้นะครับ body นะครับ ชุดไกสแตนเลสนะครับผม การใช้งานนะครับค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ตัวปีกตัวนี้เป็นตัวโลหะนะครับ ตัว body งานโลหะนะครับ ชุดยางนะครับ ชุดเขาตัวนี้สามารถอัปเกรดแรงสูงสุดนะครับ 1 2 3 4 ผมใส่ให้ไป 8 แรงนะครับ อัปเกรดสูงสุด 10 แรง 4 แรงนี้ผมคิดว่าแรงแล้วนะครับผม แล้วก็ท่านไหนนะครับที่ดึงไม่ไหวคิดว่าแรงเกินไปสามารถถอดออกนะครับ 4 แรงนะครับ เป็นยางอะไหล่สำรองได้นะครับ พร้อมกับสลิง เซตนี้มีศูนย์หน้านะครับ มีศูนย์หน้านะครับ roller หน้า 2 ตัวนะครับ หลัง 2 ตัว ระยะการใช้งานหวังผลอยู่ที่ประมาณนะครับ 20-30 เมตร แล้วแต่ฝีมือแต่ละท่านนะครับ ฝีมือความนิ่งแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ความยาวโดยรวมนะครับ 95 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก 2 โลกว่าๆ 2-3 โลนะครับ ประมาณนั้นครับผม 1,790 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ก็ต้องการสั่งซื้อนะครับ สอบถามสั่งซื้อนะครับ ติดต่อที่ LINE นะครับ LINE ID 0864395510 นะครับ ก็แอดไลน์มาสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ